ก็สำหรับแนวทางของฮานอยนะครับผมเนาะวันอาทิตย์วันนี้วันที่ 9 นะครับ ก่อนอื่นมาดู ผลฮานอยเมื่อวานก่อนนะครับ ฮานอยเมื่อวานนะ ไฟแป๊บ เมื่อวานกิจ4672นะครับกิจไม่มา กาชาติ19กับ75โอ้ยตัวเน้นผมเลยนะครับเน้น9 9119ตัวเจาะนะครับมา19ครับกาชาติ ส่วน พัฒนานะครับ63กับ33เน้น6เจาะ6 4เกินนะครับเกินเป้านะครับ <laughs> สารเน้น6 VIP 8443โอ้ยมีแต่4654เนาะ โอ้โหยังรอดนะครับ รอดไป ปกติ1487มี1516รอดอีก <laughs> พิเศษ13กับ25เน้น1 13อุ้ย913นะครับ ออก913นะครับ บน913เสียดายมากเกือบ3ตัวนะครับถ้า513อยู่แหลมเลยนะ สรุปเจาะเข้า2รอบพิเศษกับ กาชาติครับกาชาติมาดีช่วงนี้ <laughs> มาตามของวันนี้กันนะวันที่9วันอาทิตย์ วันนี้นะครับ กิจเด่นที่45กาชาติก็45เหมือนกันตัวเจาะนะครับ45 46 49 56 59 3ตัวนะครับ6 5 9ก็แล้วกัน เม็ดนี้นะครับ59 56 46ประมาณนี้ครับ โอเคไปดู พัฒนา จะเด่นที่3กับ5นะครับ ตัวเจาะ 34 35 36 38 56 58 3ตัว 538 นะเน้นที่3ก็แล้วกัน 35 38 58อ่ะ VIP เด่นที่ 56 ตัวเจาะนะครับ 52 53 56 57 62 63 3ตัว 653 เน้น5เหมือนกันนะครับ 53 52 56 63 พิเศษล่ะ พิเศษจะเด่นที่ 23 ครับ 24 25 26 34 35 36 3ตัว 1 3 5อุ๊ยวันนี้35ผมเยอะนะ 35 36 26ส่วนปกติวันนี้จะเด่นที่7กับ8นะครับตัวเจาะ 74 75 76 84 85 86 3ตัว286ครับเน้นที่8 86 85 84โอเคนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะก็ขอให้โชคดีกันทุกคนครับ